รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อเกิดปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า กลับมารุนแรงอีกครั้ง ผู้คนเริ่มออกไปใช้จ่ายลำบากขึ้น รัฐบาลจึงขยายเวลาโครงการเราชนะออกไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายน แต่ไม่ได้เปิดลงทะเบียนเพิ่มนะครับ เป็นเพียงการคัดกรองผู้สมัครเข้ามาเกินเป้าหมายรวมทั้งหมด สามสิบสามล้านห้าแสนคน รัฐบาลอยากให้ช่วยเหลือให้ครอบคลุม จึงให้งบเพิ่มเติมกว่า สามพัน ล้านบาทในการนำมาช่วยเหลือครับ
เม็ดเงินที่ลงไปในเราชนะเนี่ยนะคะก็ที่คาดการไว้ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กว่าล้านบาทเนี่ยตอนนี้ก็ลงไปแล้วอยู่ที่ สองแสนเจ็ดร้อย กว่าล้านบาทนะคะณวันนี้เราขยายระยะเวลาไปเพื่อที่จะให้ประชาชนมีระยะเวลาในการใช้เงินมากขึ้นนะคะจากสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นด้วยก็ใช้เงินไปจนถึงเดือน มิถุนายนนะคะเม็ดเงินที่ลงในช่วงไตรมาสที่สองนี้เนี่ยที่ลงไป สองแสน กว่าล้านเนี่ยก็คงจะพอช่วยพยุงเศรษฐกิจในส่วนนี้ได้รวมถึงโครงการเรารักกันด้วยนะคะประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะหลังจากนั้นก็จะดูว่าจะเพื่อจะมีมาตรการต่อเนื่องเพื่อที่จะพยุงการบริโภคนะคะหรือว่าอุปสงค์ในประเทศด้วยเนี่ยก็คงจะมีเม็ดเงินออกมาในช่วงครึ่งหลังของปีเพิ่มเติมนะคะ
การใช้จ่ายเราชนะในช่วงที่ผ่านมายอมรับว่ามีเบาะแสการทุจริตของประชาชนและร้านค้าใช้จ่ายผิดวัตถุประสงค์ เช่นการนำมาแลกเป็นเงินสด การขึ้นราคาสินค้าอย่างไม่เป็นธรรม กระทรวงการคลังประสานกระทรวงพาณิชย์และสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ทำการตรวจสอบการกระทำผิด มีการระงับการใช้เครื่องรูดบัตร อี ดี ซี หรือแอปพลิเคชันถุงเงินของร้านค้าและเอาผิดตามกฎหมายครับ
ส่วนของผู้ที่ทุจริตนะคะหรือว่าใช้ผิดเงื่อนไขของโครงการต้องเรียนว่าตอนนี้เนี่ยในโครงการเราชนะเราก็มีการระงับแอปพลิเคชันนะคะทั้งถุงเงินทั้งเป๋าตังไปแล้วนะคะ ในส่วนของเป๋าตังเนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบรายประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบรายนะคะในส่วนนี้เนี่ยเราก็มีการให้ข้อมูลนะคะและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะโดยเฉพาะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะคะอันนี้ก็อยากจะย้ำเตือนนะคะทั้งประชาชนทั้งร้านค้านะคะในการที่จะ ดำเนินโครงการที่จะดำเนินไปตามเงื่อนไขของโครงการนะคะ
โครงการเราชนะนับว่าทำให้ประชาชน สามสิบสองล้านแปดแสนคน ใช้จ่ายค่าครองชีพทำให้เกิดการหมุนเวียนเศรษฐกิจกว่า สองแสนล้านบาท ผ่านร้านค้า หนึ่งล้านสามแสนกิจการ แต่เมื่อเจอปัญหาการแพร่ระบาดรอบใหม่ กระทรวงคลังจึงพร้อมดูแลค่าครองชีพให้กับประชาชนรายย่อย โดยเตรียมเสนอเฟสสามเข้าสู่คอรอมอสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ครับ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างการหารือนะคะของเฟสสามคนละครึ่งนะคะโครงการเราชนะโครงการเรารักกันเนี่ยก็ยังดำเนินการต่อก็คือจะมีเม็ดเงินลงในระบบเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสที่สองยังยังมีเม็ดเงินลงอยู่นะคะแต่ว่าเราก็ได้หารือกันแล้วก็ คงจะได้ข้อสรุปนะคะในปลายเดือนพฤษภาคมแล้วรายละเอียดก็คงจะออกมาให้เห็นได้ในเดือนมิถุนายนนะคะในรายละเอียดเนี่ยเราคงสรุปในปลายเดือนพฤษภาคมนะคะแต่ในเบื้องต้นก็จะครอบคลุมคนมากขึ้นกว่า สิบห้า ล้านคนเดิมนะคะของโครงการคนละครึ่งในเฟสหนึ่งเฟสสองค่ะ
ช่วงหน้าไปติดตามกรมบัญชีกลางนะครับมีการดูแลการเบิกจ่ายของข้าราชการและครอบครัวผู้ติดเชื้อโควิดจะเป็นอย่างไรบ้างพักสักครู่เดียวครับ ไวรัสโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดหนักอีกรอบนะครับทำให้กรมบัญชีกลางแนะนำบรรดาข้าราชการลูกจ้างประจำผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญและบุคคลในครอบครัวที่เสี่ยงหรือติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้เบิกค่ารักษาพยาบาลจ่ายตรงโดยไม่ต้องทดลองจ่ายเงินไปก่อนเมื่อพบว่ามีอาการไข้ไอเจ็บคอหอบเหนื่อยให้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลรัฐและเอกชนได้ทันทีครับ
ถ้าสมมุติว่าบุคคลดังกล่าวที่ที่พูดถึงเนี่ยนะคะเขาติดเชื้อแล้วก็สถานพยาบาลรับสถานพยาบาลของทางราชการรับไว้เป็นผู้ป่วยในนะคะเขาก็จะมีสิทธิ์เบิกค่ารักษาพยาบาลนะคะนอกเหนือจากค่ารักษาพยาบาล ของกลุ่มคือเดิมที่เขาเคยเคยรักษานะคะค่ะหรือว่าเขาเรียกว่ากลุ่มวินิจฉัยโรคร่วม ดี อาร์ จี นะคะโดยเขาจะเบิกค่ารักษาเพิ่มเติมได้ในรายการก็คือค่าตรวจวินิจฉัยนะคะทางห้องปฏิบัติการ แบบ Real Time พี ซี อาร์ นะคะแล้วก็รวมถึงอุปกรณ์ในการป้องกัน ส่วนบุคคลนะคะ Personal Protective Equipment นะคะแล้วก็ค่าแน่ตา สองพันสองร้อย บาท
เมื่อข้าราชการและบุคคลในครอบครัวเป็นกลุ่มเสี่ยงสามารถเบิกค่าตรวจโควิดตามที่จ่ายจริงไม่เกิน สองพันสองร้อย บาทต่อครั้ง ส่วนค่าห้องพักสำหรับควบคุมหรือดูแลรักษาเบิกได้เท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน สองพันห้าร้อย บาทต่อวัน ค่ายารักษาเฉพาะผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เบิกจ่ายจริงไม่เกิน เจ็ดพันสองร้อย บาท และหากแพทย์เห็นว่าอาการดีขึ้นต้องส่งไปพักฟื้นที่โรงพยาบาลสนามหรือหอผู้ป่วยสามารถเบิกจ่ายได้วันละไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ
แพทย์วินิจฉัยแล้วว่าคุณมีอาการปลอดภัยสามารถย้ายไปยัง เขาเรียกสถานพยาบาลสนามหรือว่าหอผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุขนะคะในส่วนนี้เนี่ย จะใช้สิทธิ์เบิกค่ารักษาพยาบาลได้เนี่ยตา หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อวันนะคะค่ะ คือเท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อวันค่ะนะคะแล้วก็ ในกรณีที่อาจจะต้องมีการส่งตัวนะคะตรงนี้อาจจะต้องมีการส่งตัวเนี่ยก็คือจะสามารถเบิกค่า พาหนะส่งตัวได้ใน อัตรา สี่ สี่ บาทต่อกิโลเมตรนะคะ และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ยังสามารถเบิก ค่าใช้จ่ายที่นอกเหนือจากนี้ก็คือ จะเป็นอุปกรณ์ป้องกันเฉพาะบุคคลนะคะ ก็คือ personal protective equipment นะคะ แล้วก็ตัวค่าน้ำยาทำความสะอาดฆ่าเชื้อบนรถส่งต่อด้วยนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะรวม เบิกเท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน สามพันเจ็ดร้อย บาท
สำหรับการรักษาในโรงพยาบาลเอกชน ก็มีแนวทางดูแลการรับตัวไว้เป็นผู้ป่วยในจนถึงสิ้นสุดการรักษา รวมถึงการส่งตัวผู้ป่วยไปเข้ารับการรักษาที่สถานพยาบาลเอกชนแห่งอื่นครับ
ในส่วนของสถานพยาบาลเอกชน ถ้าสมมุติว่ากรณีที่ติดเชื้อแล้วนะคะ ค่ารักษาพยาบาล ที่ ทางทางผู้มีสิทธิ์จะสามารถเบิกได้เนี่ยก็จะครอบคลุมตั้งแต่ว่าสถานพยาบาลของเอกชนเนี่ยรับตัวไว้เป็นผู้ป่วยในนะคะจนกระทั่งรักษาจนอาการปลอดภัยอะค่ะนะคะ รวมถึงอาจจะมีการส่งตัวคือเพราะว่าบางทีการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลพออาการปลอดภัยแล้วเนี่ยอาจจะจำเป็นที่จะต้องอยู่ต่อนะคะก็อาจจะมีการส่งตัวไปยังสถานพยาบาลเอกชนอื่นที่มีการจัดเตรียมไว้นะคะแต่ว่าตรงนี้ต้องขอย้ำเลยนะคะถ้าสมมติว่า ผู้มีสิทธิ์รายนั้นเนี่ยเกิดไม่ประสงค์ที่จะรักษาในสถานพยาบาลเอกชนที่ จัดเตรียมไว้เนี่ยนะคะค่ะก็โดยเขาประสงค์ที่จะไปรักษาที่สถานพยาบาลเอกชนอื่นนะคะในส่วนนี้ค่าใช้จ่ายหลังจากนั้นก็คือเขาจะไม่สามารถใช้สิทธิ์เบิกจากทางราชการได้ค่ะ
เมื่อทราบข้อมูลแล้วข้าราชการและบุคคลในครอบครัวไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเมื่อต้องรักษาในโรงพยาบาลภาครัฐและเอกชนนะครับ เรื่องดีๆแบบนี้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะครับ คุณผู้ชมสามารถชมรายการย้อนหลังได้ผ่านเว็บไซต์ของสำนักข่าวไทยอสมท และพบกันใหม่สวัสดีครับ